สบายดีพี่น้องเนาะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องฟังลาวและก็สวัสดี
เซต
พ่อแม่พี่น้องฟังไทยกันเบิดสุกูสุคนพี่น้อง
บักฟังเซฟซามันปิดเกิมมันจะได้
มื้อนี้บ่าวบัวก็มาหาทางน้องเบยพี่น้องเอ้ยนี่ หายังน้องเบย ห่วย ว้าว ว้าสบายดีเด้อเจ้า
สบายดี
หายังหาเกิบบ่ โอ้โตพี่น้องเอ้ย
สากิน
สิไปไสไปซื้ออาหารบ่
อืม
เอาให้ทางน้องเพิ่นไปซื้ออาหารก่อนเนาะทางบ่าวบัวก็สิพาทางน้องเพิ่น ยกอ่าตู้พวกอ่าตู้หยังก็บ่ ตู้ถ้วยบวงเนาะ
อืมโตโตกับข้าว
เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ให้ทางน้องเพิ่นไปซื้ออาหารก่อนเพิ่นว่าสิไปซื้อเนาะ อ่าทางบ่าวบัวก็บ่มีรถเนาะย่างคือกัน ให้เพิ่นไปซะพี่น้องเอ้ยไป โอเคเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทางบ่าวบัวก็ว่าสิพาทางน้องเบยเพิ่นยกอันนี้เนาะพี่ ยกตู้เนาะ แต่ว่าทางน้องเพิ่น ทางน้องเพิ่นก็ ไปซื้ออาหารเนาะเงินที่บ่าวบัวให้เพิ่นว่าสิไปซื้อกินแต่ว่า มิดจิลีพี่น้องเนาะ เพราะว่าผู้เดียวมันยกบ่ได้เนาะ แต่ว่าก็ต้องได้ทาทางน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ตู้เพิ่นแบบว่ายันแบบว่าอยู่โดนๆมันก็สิโมกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ งามเลยตู้เพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย ครับนี่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มีแต่ท้าทั้งน้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ว่าสิยก อ่าไว้ทางห้องเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย ตัวทางน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาเนาะ นี่ก็คือ อ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นจังได ก็คืออันนั้นเนาะพี่น้องมอ มอไซค์ไฟฟ้านะพี่น้องเนาะนี่ เห็นไหมพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเพิ่นนี่ก็ได้ แต่ก็ต้องทาทางนอกเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง เอาพี่น้องเนาะถ้าสมทารุนไปนำกันพี่น้องเอ้ย บ่าวบัวก็ มาใส่ตัดผมทางไอ้แก้วเพิ่นเนาะเอาอุปกรณ์มาตัดพี่น้องมานี่ แต่ก็ทางน้องเพิ่นว่าไอ้บัวอะนะ ขอเงินแหน่เพิ่นว่าสิไปซื้อกิน ซื้ออาหารเราก็เลยจกให้เพิ่นก็โอเควะจังหวะเฮาเมื่อเด้อวะโอเคโอเค มิดจิลีพี่น้องเอ้ย หรือว่าเพิ่นย่างเอาเนาะคือว่ามันโดนเนาะ เพิ่นสิย่างมาฮอดตลาดพี่น้องเอ้ย ผักบัวเพิ่นก็สิบ่อยู่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะผักบัวเพิ่นก็ มันสิเปื่อยเนาะพี่น้องเพราะว่าผักบัว มันถูกน้ำฝนเนาะมันก็สิเปื่อยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็อยู่เทิงกระต๊อบเพิ่นพี่น้องเอ้ยกระต๊อบ ต๊อบน้องเบยเนาะพี่น้องเอ้ย กิสิก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่าวบัวก็ถาทางน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า แต่ว่าคันบ่เห็นทางน้องเพิ่นก็สิไปช่วงแลงๆอีกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ฝนตกพี่น้องฮะก็มันเสาร์เนาะจังหน่อยมันก็สิมาคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องบ่าวบัวก็สิได้เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย บ่เห็นทางน้องเพิ่นเลย บ่าวบัวก็ย่างเมื่อคือกันหั้นแหละพี่น้องบ่ได้ บ่ได้ขี่รถดอก ทางมันเปื้อนเนาะพี่น้องเนาะมันขี่บ่ได้เนาะ เพิ่นว่าสิไปซื้อกินเพิ่นว่าเพิ่นตั๋วเฮาอีกแล้ว มีแต่จักหน่อยแหละพี่น้องช่วงแลงๆจักหน่อยพ้อกันกับน้องเบยพี่น้อง ทางก็เปื้อนเปื้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รถบ่บัวก็บ่ได้ขี่รถพี่น้องมันเปื้อนเนาะทางมันเปื้อน ย่างเอานี่แหละ บ่บัวว่าไปไวเด้อบ่บัวว่า แต่ว่าทางน้องเพิ่นว่าโอเคโอเคว่าขึ้นไปตลาดไม่อีหลี ตั๋วกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาท่าตั้งสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วยังบ่เห็น นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์เนาะอุปกรณ์ตัดผมเนาะ เอาก็โอเคนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวบัวก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวบัวว่าสิไปยกประตู ตู้มันประตู สิยก ตู้อันน่ะ ใส่บ่วงใส่อ่าถ้วยเพิ่นนั่นแหละแต่ว่าก็ เพิ่นไปแล้วเพิ่นก็บ่มา เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวบัวก็สิปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง เมื่อยเมื่อยหิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้วพี่น้อง